สินค้าที่ท่านกำลังจะได้รับชมรีวิวในคลิปนี้ ผู้รีวิวสั่งซื้อมาเพื่อใช้งานเองนะครับ ไม่มีสินค้าจำหน่าย หากท่านสนใจสินค้า สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมรวมทั้งสั่งซื้อได้จากลิงก์ใน description ใต้คลิปครับ ขอบคุณครับ ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ T-Viewer ทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้จะมาพรีวิว Brainless Neck Fan นะครับ ก็คือพัดลมไร้ใบพัดสำหรับคล้องคอนั่นเองนะ เป็นพัดลมแบบพกพาขนาดประมาณนี้แหละ ชื่อก็บอกนะครับ พัดลมคล้องคอด้านในไม่ได้มีกันกระแทกอะไรห่อหุ้มเอาไว้นะครับ มีแต่พลาสติกแบบนุ่มๆที่เห็นเมื่อสักครู่นะฮะ หน้าตาเขาจะคล้ายๆกับยี่ห้อเจ้าตลาดที่เป็นแบบแบรนด์แรกที่น่าจะมีการจดสิทธิบัตรอะไรเอาไว้แล้วนะครับ แต่ว่าอันนั้นเนี่ยจะปรับตรงนี้ได้เนาะ ซึ่งราคาก็ตามฟังก์ชันนะครับ อันนั้นก็คือพันกว่าบาทนะครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบ สามร้อย มีทอนนะครับ รีวิวละเอียดอยู่ในช่อง ร้อยแปดแชร์และใจอารี่นะครับ วิธีการใช้งานก็ง่ายๆเลยนะครับ มีปุ่มเดียวนะฮะ ก่อนใช้งานก็ต้องคล้องเข้าไปที่คอเนาะ จะคล้องคว่ำลงหรือคล้องหงายขึ้นก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ในการใช้นะครับ ถ้าอยากเย็นส่วนหัวก็เอารูๆเนี่ย ซึ่งจะเป็นรูระบายลมออกมาเนี่ยนะครับ ขึ้นข้างบนนะ ส่วนถ้าอยากจะเย็นตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ได้ลองนะครับ ก็คว่ำรูลงไปนะครับ เออ แต่อาจจะติดแบบบ่าไหล่หรือเปล่า ยังไม่ได้ลองว่าชาร์จไปใช้ไปได้หรือเปล่า ระหว่างชาร์จนะครับ ไฟก็จะขึ้นสีแดงแบบนี้ โอเค ชาร์จไปใช้ไปได้นะครับ อันนี้คือเสียงแรงลมระดับหนึ่ง ได้ยินไหม สอง สาม ตรงนี้เย็นนะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนลมมันออกไปจากตรงนี้หมดแล้วอ่ะ มันไปไม่ถึงตรงนี้นะครับ นอกจากคลายร้อนแล้วนะครับ ก็เอามาไล่แมงหวี่แมงวันได้ระดับหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตก็คือ หนึ่ง ไม่สามารถปรับตรงคอได้นะครับ เวลาใช้ก็ระวังนิดนึงนะฮะ ง้างเยอะๆเนี่ยก็หักได้นะครับ สองก็คือไม่มีไฟบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่นะครับ อ่า ก็ต้องใช้ประสบการณ์นะครับ ว่าชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยใช้งานได้กี่มากน้อยนะ โอเค รีวิวแบบยาวๆ ชักแม่น้ำทั้งห้านะ อยู่ในช่องร้อยแปดแชร์กับใจอารี่นะครับ สำหรับคลิปนี้บน TikTok ก็ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช้กดแชร์แชร์ subscribe ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันกันแล้วนะครับกับหล่าเนสในรายการ G Viewer ทางช่องใจรี่และร้อยแปดแชร์นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องและพรีวิวพัดลมคล้องคอ มันเรียกแบบนี้ปะใช่ใช่ใช่ <laughs> พัดลมคล้องคอนะครับ ก็อยู่ในแพ็คนี้แหละนะครับ ก็เนื่องจากว่าช่วงนี้แบบโควิดมันระบาดหนักมากนะครับ หลายคนก็อาจจะทราบกันดีแหละว่า ปกติไวรัสเนี่ยมันใช้คนเป็น host ใช่ไหมครับ ก็คือเป็นที่อยู่ของมันอะไรเงี้ย แต่ว่าล่าสุดเนี่ย จริงๆเราก็พอจะทราบมา เอ่อแล้วแหละ แต่ว่าความทรงจำอันนั้นน่ะมันเลือนลางมันเลือนหายไปตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะครับ แล้วคราวนี้เราก็แบบว่าเกิดความสงสัยเนาะว่าเอ๊ะทำไมเขาต้องทำความสะอาดสถานที่นั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยก็พบว่าอีตัวไวรัสเนี่ย มันสามารถอยู่กับสิ่งของได้นะครับ ยาวนานถึง สี่ วันหรือ เก้าสิบหก ชั่วโมงเนาะโดยเฉพาะพวกพลาสติกแบบนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ระวังกันนิดนึงนะ <laughs> ช็อปออนไลน์ก็ยังต้องระวังอีกนะฮะอ่ะก็ระหว่างที่แกะ เราจะพูดไปเลยนะครับสำหรับเหตุผลที่เราซื้อมาเนาะคือช่วงนี้มันก็ไม่ได้เชิงว่าร้อนมากสักเท่าไหร่ ก็ร้อนอยู่วันที่แบบฝนจะตกอะ่ะแล้วมันก็จะแบบอบอ้าวสุดๆใช่ไหมครับอืมก็ร้อนอยู่เหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ร้อนแบบ ร้อนแบบร้อนแดดแผดเผาแบบอือหือแกะยากไปหน่อยนะแบบเดือน เมษานะฮะก็คือช่วงนั้นแหละช่วงที่แบบว่าเล่นสงกรานต์กันอะไรเงี้ยเออไม่ได้ไม่ได้ร้อนแบบร้อนแสบร้อนอะไรแบบนั้นนะฮะอืมแต่คราวนี้สิ่งที่มันมาพร้อมกับฝนน่ะอีกอย่างหนึ่งอ่ะซึ่งก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำคลิปไปแล้วนะครับนั่นก็คือแมงหวี่แมงวันริ้นไรต่างๆนะครับตัวเลือดตัวอะไรต่างๆนะซึ่งมันน่ะแบบว่าสร้างความรำคาญแล้วก็เป็นพาหะนำโรคได้ด้วยนะสำหรับแมงหวี่เนี่ยในอดีตที่แบบว่ามีโรคตาแดงระบาดหนักๆเนี่ยมันก็คือร้ายกาจนะครับถามว่าตัวเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้อันนี้ มากไหมก็ไม่ไม่เชิงมากซะทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่ก็แบบว่านั่งเป็นคุณนายอยู่บ้านอะไรเงี้ยนะ <laughs> แต่ว่าคนที่แบบว่าต้องเจอกับพวกแมลงที่ก่อให้เกิดความรำคาญต่างๆเหล่านี้ก็คือแม่ของเรานะครับเพราะว่าแม่เนี่ยจะแบบว่ามาสวนแบบทุกวันนะ <laughs> ใช้คำว่ามาทุกวันเลยก็ได้นะครับแล้วคราวนี้เราเราจะใช้วิธีการยังไงก่อนหน้านี้ก็คือแบบว่าใช้ซอฟเฟลใช่ไหมครับบริเวณผิวเนี่ยก็คือใช้เป็นโลชั่นของซอฟเฟลบริเวณเสื้อผ้าก็ถ้ามีสเปรย์มีกำลังพอที่จะซื้อสเปรย์มาด้วยก็ฉีดสเปรย์อะไรเงี้ยก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าตรงหน้าน่ะ คือมันเป็นโลชั่นสำหรับทาตัวนะ แล้วมันก็จะมีมียานะครับมีตัวยาที่บอกว่าไล่ยุงเอาจริงๆมันไล่ยุงแต่ว่าก็เอามาประยุกต์ใช้ไล่แมงหวี่ได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วคราวนี้ถ้าเอามาทาหน้าเนี่ยบางทีเราก็อาจจะรู้สึกแบบแสบร้อนนะเออเหมือนเราจะเคยมีประสบการณ์มาแล้วนะครับอืมคือสเปรย์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลยฉีดเนี่ยเข้าปากเข้าจมูกเข้าตาแน่นอนนะครับส่วนโลชั่นก็จะแสบผิวอะไรแบบนี้นะฮะแล้วเราจะมีวิธีไหนล่ะนะครับก็นี่แหละวิธีนี้นะครับก็คือใช้เป็นพัดลมคล้องคอนะครับนี่ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆไม่ใช่ของใหม่สำหรับคนในเมืองอ๋ออันนี้มันบิดไม่ได้ มันจะมีรุ่นที่แบบว่าบิดงอตรงนี้ได้ด้วยนะครับ เนี่ยปรับปรับองศาตรงนี้ได้อะไรเงี้ย แต่ว่าของเราก็คือปรับไม่ได้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นแบบถูกนะครับ ตอนแรกอ่ะเราก็คิดเว้ยแบบว่าช่วงนี้กลัวมากเลยจะทำอะไรก็แบบกลัวกลัวจะซื้อของมารีวิว เอาเอาจริงอันนี้ก็แบบเหมือนจะผิดนะ เพราะว่ามันไม่มีมอกเนาะเออแต่ว่าก็ช่างมันเถอะนะฮะข้ามๆไปนะ อะไรประหยัดได้ก็ประหยัดกันนิดนึงนะฮะ แต่ว่าพูดถึงมันก็อันตรายอยู่เหมือนกันเนาะ เพราะว่ามันอยู่แถวๆนี้เกิดแบบว่า ลัดวงจรขึ้นมาระบงระเบิดอะไรก็น่าจะเจ็บหนักอยู่นะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอก ทำบุญเยอะๆแล้วกันนะครับ ตัวนี้สำหรับคนในเมืองเนี่ยอาจจะแบบว่าเป็นเป็นอะไรที่เก่าแล้วนะครับ มันไม่ได้เก่านะ ถ้าแบบว่าพัดลมรูปทรงนี้นะครับ เออ แต่ว่าถ้าหมายถึงพัดลมที่เป็นแบบกลมๆสองอันอยู่ตรงนี้ รวมถึงพัดลมแบบว่าห้อยคอเป็นเป็นเชือกเป็นเหมือนแบบว่าเอ่อกระติกน้ำร้อนของเด็กอะ่ะ มีสายห้อยอะไรเงี้ย อันนั้นน่ะคือเก่าเก่าจริงนะครับ เออ ไม่ใช่เรื่องใหม่แล้ว แต่ว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะใหม่นิดหนึ่งนะครับ อ่ะ ก็รูปทรงเป็นแบบนี้ <laughs> นี่ลมมันก็จะออกตามนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะ อืม แต่ว่าอันตรายเกี่ยวกับว่า เออใบพัดจะจะมาแบบว่า ตัดเนื้อจะมาบาดเนื้อเราอะไรเงี้ย คือมีไหมคือไม่มีนะครับ เพราะว่าใบพัดมันถูกเก็บอยู่ในนี้อย่างอย่างแบบว่าแนบสนิทนะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น โอ้แป้งยุดตรงนี้จะเป็นที่ชาร์จนะครับ ชาร์จแบบไมโคร ยู เอส บี เนาะ แล้วก็ มีรูด้วย มันน่าจะมีไฟมั้ง อ่าเวลาชาร์จจะมีไฟแดงขึ้นแบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าชาร์จเต็มเนี่ยมันจะดับหรืออย่างไรนะ น่าจะดับแหละ <laughs> เป็นนัยยะบอกเราว่าเออเต็มแล้วนะอะไรอย่างงี้ ถ้าชาร์จเต็มแล้วไฟจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะครับ แบบนี้เลย ใช่ ตรงนี้จะมีปุ่ม ปุ่มเปิดแหละนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบว่าเอาไว้ใช้สำหรับปรับปรับแรงแรงลมได้ด้วยหรือเปล่านะครับ อ่ะ เป็นปุ่มเปิดใช่ไหม เวลาใช้ก็ใส่แบบนี้ เออ ก็เย็นดีนะ เย็นหูดีมากเลยอ่ะ <laughs> แต่ใช้ไปนานๆไม่แน่ใจว่ามันจะแบบกลายเป็นลมร้อนหรือเปล่า เพราะว่ามอตรงมอเตอร์มันร้อนอะไรเงี้ยนะครับ เหมือนพัดลมบ้านนั่นแหละ คือปัจจัยที่จะทำให้เย็นนะมันมีหลายอย่าง มีความชื้น มีอุณหภูมิอะไรเงี้ยเนาะ แรงลมนะครับ อันนี้ระดับสอง นี่ระดับสาม ระดับสามก็จะดังนิดนึงนะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงมันเข้าไมค์หรือเปล่านะ ทนได้อยู่นะครับ เนี่ยดังประมาณนี้แหละ ลมเนี่ย ออกเฉพาะตรงนี้ นี่ข้างๆเนี่ยนะครับ ตรงนี้ไม่มี คือออกเบามาก เพราะว่ามันมันตรงนี้รูมันใหญ่เนาะ เออ ลมมันไปไม่ถึงนี่มันหมดก่อนอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ไว้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอ่าน ให้ฟัง <laughs> คู่มือภาษาไทยก็คือไม่มีนะครับ ก็คือนำเข้ามาจากจีนยังไงก็คือเอามาขายแบบนั้นเลย ไม่มีการมา โอ อี เอ็ม ในในแบบว่ารูปแบบของภาษาไทยอะไรแต่อย่างใดนะครับ อ่า Bladeless neck fan นะครับ blade แปลว่าใบมีด less แปลว่าไม่มีไม่มีใบมีดนะครับ neck ก็คอ fan ก็พัดลมนะฮะ พัดลมเอ่อ คล้องคอที่ไม่มีใบมีดไร้ใบมีดนะฮะ อ่าสเปคตรงนี้มันจะมีอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยขาวๆเนี่ยนะครับเป็นข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ก็คือแบรนด์เนี่ยชื่อแบรนด์ก็คือหวูเย่อ๋ออีกอย่างหนึ่งที่เรากังวลก็คือ <laughs> มันจะมี เจ้าแรกๆนะครับ ที่ราคาพันกว่านะเออเขาแบบมีการจดสิทธิบัตรด้วยนะครับ เราก็รู้สึกว่าเอ๊ะซื้อมาแล้วมารีวิวเนี่ย มันจะเป็นการแบบสร้างหลักฐานอะไรว่าแบบสนับสนุนคนที่ละเมิดลิขสิทธิ์อะไรหรือเปล่านะครับ แต่ว่าอันนั้นน่ะมันจะบิดโค้งงอได้ แต่อันนี้คือโค้งงอไม่ได้นะครับ อืม ใช่ ก็แสดงว่ามันต่างกันใช่ไหม <laughs> โมเดลนะครับ เอฟ เอ สิบสอง แล้วก็ slash เอฟ เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ product name bladeless neck cooler อันนี้บอกว่า bladeless neck fan นะ ตัวนี้ตรงนี้บอกว่า bladeless neck cooler นะครับ battery capacity อยู่ที่ สองพัน ถึง ห้าพัน มิลลิแอมน่าจะหมายความว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น เอฟ เอ สิบสอง หรือ เอฟ เอ สิบสอง เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งก็จะตามลำดับเนาะ เออ สองพัน มิลลิแอมป์อาวเนี่ยก็จะเป็นสำหรับ เอฟ เอ สิบสอง นะครับ ส่วน เอฟ เอ สิบสอง เอ็กซ์ ก็จะเป็น ห้าพัน มิลลิแอมป์ประมาณนี้ จริงๆมันไม่น่าใช้เครื่องหมายแบบขีดขีดถึงเลยอะ่ะ มันน่าจะใช้เป็น slash เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันต่อไป input ดี ซี ห้าจุดศูนย์ โวลต์ เท่ากับ สองจุดศูนย์ แอมแปร์เหรอ ใช่ แบตเตอรี่เซลล์เป็นลิเธียมไอออนแบตเตอรี่นะครับ power ห้า วัตต์นะ Executive Standard คิว เจ เอส ศูนย์ศูนย์แปด อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้ น่าจะอารมณ์แบบมอกของจีนอะไรเงี้ยนะครับ สีเนี่ย เอ่อถ้าข้างกล่องเนี่ยมีให้เลือกถึงสี่สีนะครับ มีสีชมพู สี gray ก็คือเทาเนาะ มีสี dark green นะครับ สีเขียวขี้ม้าแบบนี้แหละนะฮะ แล้วก็ dark blue dark blue สีประมาณแบบกรมท่า อ่า สีกรมท่า แต่คราวนี้ใน Shopee อ่ะ รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ใน description นะครับ มันมีให้เลือกแค่ สอง สี น่าจะ gray กับ dark green อ่า นะครับ ก็ลองไปดูข้อมูลเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ราคา สามร้อย มีทอนรวมส่งแล้วนะเนณวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมปี หกสี่ นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ อุปกรณ์ในกล่องอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ลืมพูดไปเมื่อตอนต้นก็คือสาย Micro ยู เอส บี นะครับ ข้อสังเกตอันนึงก็คือมันไม่มีบอกว่า แบตตอนเนี้ยใช้ไปเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับ ไม่เป็นไรก็คิดในแง่บวกนะครับ คือในช่วงชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้ใช้ก็ไม่ตาย ดังนั้นเนี่ยถ้ามันจะมีสักชั่วโมงสองชั่วโมงหรือหนึ่งวันที่ไม่ได้ใช้ก็คงไม่ตายเช่นกันนะครับ คือมันมันไม่คอขาดบาดตายอ่ะมันไม่แบบว่าสำคัญเร่งด่วนกับชีวิตขนาดนั้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดสมมุติว่าแบตมันจะหมดแล้วเราไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยนะครับเออก็ปล่อยให้มันหมดหมดไปแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้ สองสาม ชั่วโมงก็น่าจะเต็มมั้งสำหรับแกะกล่องนะครับพรีวิวพัดลมไร้ใบพัด พัดลมไร้ใบพัดคล้องคอนะครับ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ นะฮะใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ รูปปก